ความปลอดภัยทางน้ำตอนมนุษย์กบ
พ่อคะทำไมเราต้องใส่ชุดนี้ด้วยอะครับ
อ้าวเพื่อความปลอดภัยลูกพ่อเนี่ยเป็นคนรอบคอบมากนะเผื่อเราตกน้ำตกท่าไปเราได้พร้อมเลยไง
โอ้ย
เออพ่อจ๋าว่าแต่พ่อเคยขึ้นเรือมาก่อนปะจ๊ะ
<laughs> ไม่เคยอ่ะ
ถึงว่า
ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้หรอกนะครับในการลงเรือโดยสารเนี่ยแค่ใส่ชุดธรรมดาธรรมดาที่ถอดง่ายๆรองเท้าก็เป็นรองเท้าเบาๆสบายๆแค่นี้ก็พอแล้วละครับสำหรับการป้องกันนะครับเรือทุกลำจะต้องมีอุปกรณ์ชูชีพอยู่แล้วเช่นเสื้อชูชีพห่วงยางแล้วก็เครื่องลอยน้ำประจำอยู่ที่เรือให้สังเกตด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยเราก็จะสามารถหยิบมาใช้ได้ทันท่วงที ซึ่งขณะที่เราอยู่บนเรือเราอาจจะนำเสื้อชูชีพมาสวมติดตัวไว้ตลอดเวลาก็จะเป็นการดีนะครับ ส่วนเครื่องลอยน้ำนี่นะครับเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินจึงค่อยหยิบมาใช้โดยสอดแขนทั้งสองข้างเข้าไปในห่วงแล้วกอดเบาะแนบไว้กับอกให้แน่นพยุงตัวเอาไว้แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วครับและที่สำคัญนะครับคือผู้โดยสารทางเรือจะต้องไม่กลัวเปียกหรือว่ากลัวแดดเพราะการขยับตัวเพื่อหลบน้ำที่กระเด็นหรือว่าหลบแดดบ่อยๆนี่นะครับอาจทำให้เรือเสียการทรงตัวได้จนทำให้เกิดเรือคว่ำได้นะครับและเวลารอเรือนะครับควรจะยืนรอที่ท่าเรือจะดีกว่าไปยืนรอที่โป๊ะเพื่อความปลอดภัยนะครับ แบบนี้เป็นตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับ